ความหมายของการมีชีวิตอยู่ คืออะไร เพื่อเงินทอง เพื่อชื่อเสียง เพื่อสร้างประโยชน์ เพื่อคนที่รัก หรือเพื่อความสุข เราอาจไม่ต้องทำงานหนักเกินจำเป็นเลย
เริ่ม
หากเราซื้อของเท่าที่จำเป็นต่อชีวิตเท่านั้น แท้จริงแล้วมนุษย์ต้องการเพียงปัจจัยสี่ในการดำรงชีวิต
ไม่มีอะไร
คืออาหาร ที่อยู่ ยา แล้วก็เสื้อผ้า
เริ่มกลัว
ประโยชน์แท้จริงของการใส่เสื้อผ้าคือเพื่อรักษาความร้อนของร่างกาย และเพื่อปกปิดความเปลือยเปล่า บ้านให้ความอบอุ่นและสะดวกสบาย แต่หลายครั้งที่บ้านกลับเป็นโซ่ตรวนเส้นใหญ่ล่ามเราอยู่กับที่ บ้านที่ใหญ่โตเกินจำเป็น มาพร้อมกับเจ้าของที่ดินและเจ้าของบ้านตามล่าค่าเช่า หลายคนถูกรังควานจนตายเพื่อให้จ่ายค่าเช่าบ้านที่ใหญ่โตหรูหรา เพราะไม่มีเงินพอจะเป็นเจ้าของ หรือต้องใช้เวลา ยี่สิบถึงสี่สิบ ปีทำงานหนัก เพื่อให้ได้บ้านหลังหนึ่งมาครอบครอง โดยบางครั้งไม่รู้เลยว่าบ้านที่ตัวเองต้องการเป็นแบบไหน คิดแต่ว่าต้องมีบ้านอย่างที่เพื่อนบ้านมี แท้จริงแล้วบ้านที่คุณต้องการเป็นแบบไหนกัน วันทั้งวันจะหมดความหมาย หากวันนั้นเราไม่ได้ตื่นขึ้นด้วยปัญญา และใช้วันนั้นให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เราควรคิดใคร่ครวญอย่างรอบคอบ ถึงแนวทางชีวิตที่ดีที่สุดของตัว